สวัสดีครับ ก็วันนี้ มีพระสมเด็จคะแนนแพพันครับ หลวงพ่อแพวัดพิกุลทองครับ ปี 2519 ครับ เป็นคะแนนแพพัน รุ่น2นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นิยมครับของหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองครับ องค์ขนาด กำลังดีครับ เล็กๆสำหรับคนที่ชอบ พระองค์เล็กๆครับ ด้านในก็เป็นทองในพิมพ์นะครับ ด้านข้างมีขอบตัดครับรอยขอบตัด ทั้ง4ด้านครับ ด้านล่างตรงกลางจะเป็น เดือยครับ ข้างหลังก็เป็นยันพุทธซ้อนครับยันเอกลักษณ์ของหลวงพ่อแพครับ สังเกตนะครับพระ ด้านหน้า ก็จะเป็นพระสมเด็จ ด้านหลังก็เป็นยัน พุทธซ้อนครับเห็นไหมครับ ลักษณะยันจะเอียง เฉียงนิดหน่อยครับ จดจำ แม่นๆครับนี่ครับ ลองให้ดูนะครับ ก็จะเอียง เฉียงไปแถบนี้ครับเฉียงเหมือนเฉียงไปอย่างนี้ครับ พระองค์นี้ยัง ค่อนข้างซื้อหาได้สบายใจครับส่วนตัวผมยังไม่ค่อยเห็นของเก๊ออกมาเท่าไหร่ครับ ก็ยังไม่ค่อยเหมือนครับ เจอแบบนี้ก็ เพื่อนๆพี่ๆมีก็ อยากจะขายก็ติดต่อทางร้านได้นะครับ รายละเอียดจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างครับ ติดต่อได้ทุกช่องทางครับ นี่ครับทองเดิม ทองในพิมพ์ครับ จุดสังเกตอีกจุดก็นี่ครับ จะเห็นเป็นเขี้ยวๆครับ อยู่ตรงฐานด้านบนสุดครับ ถ้านับจากด้านล่างก็ชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เขี้ยวนี้จะขึ้นมาเห็นเด่นชัดเลยครับ เขี้ยวตรงนี้ครับ ผมจะซูมให้ดูอีกทีครับ พระต้องมีรอยตัดครับ เป็นพระปี2519ครับ นี่ครับจำรอยเดือยแม่นๆครับด้านล่างครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามครับ กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ฝากไว้นะครับ อยากชมรุ่นไหนและรุ่นไหนอะไรยังไง ผมจะพยายามทำคลิปวิดีโอออกมาครับ สำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ